พ่อครับจากลูกจักรจันทร์มันอยู่ข้างพ่อ
ครับ เหรอ อยู่ไหน
อยู่ข้างนี้ไง
นะ
ใกล้ๆเองไง ข้างนี้
ไหน
มันอยู่ตรงนั้น
เอาเนี่ยเหรอ
ใช่มันกระโดดได้
เหรอ
ไอ้ใหญ่ดู
เอ้ยระวังอย่าไปจับ มันจะกัดหรือเปล่าอย่าไปจับมัน
มันกัดไม่ได
เดี๋ยวมันจะกัดหรือเปล่า
้
กัดไม่ได้เหรอ
มันไม่มีปาก
เหรอรู้ได้ไง
มันไม่มีฟันแหลม
ไม่มีฟันแหลมด้วย
ฟัน
เหรอ
มันจิ๋วๆเอง
เหรอ
มันไม่กัดด้วย
แล้วอันนี้เลี้ยงอะไรน่ะอันเนี้ยไหนดูหน่อยเอามาดูซิ
มันแมงมุมกระโดด
เหรอไหนไหนไหนตัวมันเป็นยังไง ไหนไหน
ขา
นั่นไงมีแมลงตัวนี้แหละ
ยาว
อ๋อเหรอ จับมาเลี้ยงเหรอ
ใช่
โอ้
เอามาเลี้ยงแล้วก็เอาไปปล่อย
เลี้ยงให้มันโตก่อนเหรอ
ใช่
เอาอะไรให้มันกินอ่ะ
อ๋อมีมด
นั่นไงแมงมุมกระโดดนี่
แล้วเห็นมดหัวใหญ่ด้วย
มีมดหัวใหญ่ด้วย
ใช่ฟันไม่ค่อยแหลมเท่าไหร่
เหรอเออ
แมงมุมกระโดด
แล้วก็มีไส้เดือน
เออจะเลี้ยงให้มันโตก่อนใช่ไหม
ใช่
เหรอ
ให้ ตัวโตเท่าแม่มันเลย
เหรอตัวเท่าแม่มันเลย
แมงมุมกระโดด
พ่อครับตอนนั้นใช่ไหมแล้วคุณน่ะไปเจอ
เจออะไรครับ
ตอนนั้นใช่ไหมนั่นเราไปเจอ
เจออะไร
ตอนมืดมืดตอนที่ พี่เจ้าขากับน้องคุณกับนางเล่นสปังกี้อยู่น่ะนั่นเห็นกบอยู่ตรงนั้นด้วยตอนมืดมืดน่ะ
เหรอ
ตอนนั้นใช่ไหมนะคุณน่ะไปเจอ
เจออะไร ตัวอะไรอีก
ตัวที่มันเป็นตัว เป็น ตอนที่น้องคุณจะไปโรงเรียนคุณครูเมลหรือว่าน้องคุณน่ะไปเห็นจักรจันทร์มันอยู่ตรงนู้นน่ะ
จักรจั่นอยู่ตรงนู้นเหรอ
นั่น
โอ้
ตัว
ก็เห็นปิงอยู่คุณอยู่โรงเรียนคุณแมว
รกจัง โอ้มีปิงด้วยเหรอ
มีอ่างปิงอยู่
อ่างปิงเหรอ
น้องคุณเห็น
อ้าวแมงมุมกระโดด
ลูก จักรจันทร์ตัวใหญ่น่ะมันโตแล้วอ่ะมันตัวสีทองด้วย
โอ้เหรอ ตัวสีทองด้วยเหรอ
มันก็มีปีกบินได้ไปเกาะต้นไม้ได้ด้วย
เออ โอ้โหมีปีกบินได้ไปเกาะต้นไม้อีก
มันร้องได้ด้วย
ร้องได้ด้วยอีก
มันร้องเสียงแมลง
ถ้าจับ
ครับ
ถ้าจับมันจะร้องได้
เหรอมันร้องยังไง ร้องว่าอะไร
กีดกีด
เหรอ <laughs>
มันร้องเหมือนมันเองเลยนะ
เหรอแล้วมันคือแมลงหรือเปล่า
บ้าน
ใช่คืออยู่ในแมลง
นู่นน่ะเห็นแมลงป่องมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
แมลงป่องเลยเหรออย่าไปใกล้มันนะมันจะ
ตรงข้างพ่อ
ครับ
ตรงที่พ่อนั่งอยู่อ่ะ
มัน ครับเดี๋ยวมันจะต่อยเจ็บเลย อย่าไปจับมันอย่าไปใกล้มันแมงป่องอ่ะ
มันต่อยตรงหาง
เหรอต่อยตรงหางเลยเหรอ
คุณแค่ไปดูเฉยๆ
เออดูเฉยๆดูไกลๆ
น้องก็ไม่บ่ายมันด้วย
บายบายมันด้วย
แล้วก็ไปแบบ
โอ้ ย
แล้วมันก็ปิดประตูแล้วมัน
เหรอ แล้วมันบายบายกลับไหม
บ๊ายบาย
บายบายกลับด้วยเหรอ โอ้
บ๊ายบายแล้วกลับบ้าน
เหรอ
เลย
โอ้ถามมันเหรอ
แต่ว่ามันจะอยู่ตรงนั้นข้างพ่อ
โอ้ย
บ้านเราก็มีแมลงป่องโคตรเยอะตอนนั้นใช่ไหมคุณน่ะไปเจอแมลงป่องตัวใหญ่อยู่ข้างบ้านน่ะ
โคตรเยอะเลยเหรอ ข้างบ้านอ่ะ
แม่เห็นจักรจันทร์อยู่ข้างบ้าน
เห็นจักจั่นด้วยเหรอ
นาก็ตอนที่พูดพาไปเดินนั่นนะเห็นแมลงป่องตัวใหญ่ด้วย
โอ้ โอ้ย
ตัวที่มันมีหางต่อยอ่ะ
ครับอืม
มันยังมันตายแล้ว
เออถ้ามันต่อยอ่ะมันเจ็บนะ
มันมีพิษด้วยนะ
มีพิษใช่
แต่ว่า
นั่นนาย
มันตายไปแล้ว
มันตายไปแล้วเหรอ่ะใครทำใครทำ
มันตายอยู่นู่น
มีคนมี
มีคนมาทำชื่อว่างด
อ๋อรถเหยียบเหรอ
ใช่
อ๋อ
มันไม่ระวังอ่ะ
มีคนมาทำมัน
มันไม่ระวัง
ครับ มันไม่ระวังใช่ไหม
มัน
เออ
เกิดใหม่ได้อยู่
เหรอเกิดใหม่ได้เหรอ
ใช่
แมงมุมคนนั้นก็เกิดใหม่ได้อยู่
อ๋อถ้าไม่ระวังอะโดนรถเหยียบตายแอกเลยนะ เออ
เราก็เหมือนกันเนี่ย